สำหรับในวันนี้จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในด้านเทวตานุสติกรรมฐานแต่ว่าการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อฟังเรื่องของพระธารุจิริยะไม่แล้วก็ขอให้ถือปฏิปทานนั้นเป็นสำคัญเมื่อกำลังใจของท่านในสมัยที่บวช อยู่ในเวลาที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสมพระนามว่าพระพุทธกระสบศาสนาตอนปลายศาสนาเสื่อมใกล้จะเสื่อมถึงที่สุดซึ่งบรรดาพระทั้งหลายพระพระวิสุสมณเณรส่วนใหญ่ไม่มีความเคารพในพระธรรมวินยัยทั้งเจ็ดท่านตั้งใจประพฤติสมณธรรม เวลานั้นความจริงพระพุทธเจ้าทรงปริิพานแล้วก็เหมือนสมัยนี้แล้วสองท่านผู้ใหญ่ต่างคนต่างก็ดีคือท่านที่หนึ่งสามารถบรรลุอรหัตผลได้ภายในคืนนั้นวันที่สองอีกท่านหนึ่งก็สามารถทำไม่ได้พระอนาคามีผลสำหรับอีห้าท่านก็มีจิตใจเหนียวแน่น ไม่ยอมละวิริยะอุตสาหะของตนไม่ยอมรับพัตตาหาร <c oughs> <c oughs> ที่ทั้งสองท่านมาถวายตอนนี้ก็เพราะว่าคิดว่าถ้าเราไม่ได้ราาบรรลุธรรมวิเศษเพียงใด <c oughs> เราจะไม่ยอมกินอาหารของใครเด็กขาดแม้ตัวจะตายก็ตามทีนี่กำลังใจอย่างนี้ระวันดาท่านพุทธบริษัท เขาจริงจะได้คุณธรรมวิเศษไม่ใช่ว่ามันนั่งเวลาจเจริญพระกรรมฐานแล้วก็มันั่งกลัวตายเห็นภาพนั่นเห็นภาพนี่กลัวโน่นกลัวน,น,วนี่ถ้าอย่างนี้นานหน่อยบางทีอาจจะต้องผ่านพระพุทธเจ้าอีกประมาณทักยี่สองค์เศษจริงจะได้มารลุอลรหัตผล <c oughs> เป็นอันว่าขออนดดาท่านพุทธศาสนิกชนจำคำที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสก,กับพระภายะ เธอทารุจริยะว่าเธอเห็นรูปแลป้วเพีงเพียงจะเพียงสักแต่ว่าเห็นเห็นรูปแล้วอย่าสนใจในรูปเพราะรูปมันไม่เที่ยงรูปมันเป็นทุกรูปมันเป็นอนัตตาเนี่ยธรรมาธิบายนะท่านกล่าวสั้นๆว่าเห็นรูปแล้วจนอย่จงอย่าสนใจในรูปท่านพูดแค่นี้แค่นี้เองก็ปรากฏว่าท่านทารุจริยะสำเร็จอนาตัตผล นิวันดาแตานพุทธศาสนาชนิกชนนี่ก็เช่นเดียวกันเราพอใจในธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วถ้าไม่สามารถจะเป็นอรหันต์ในชาตินี้ต่อไปถ้าพบองค์สมเด็จปจินศสีที่มีนามว่าพระศีอาริยะเมตรยคือระวังอย่าให้ใจของเรามันลงนรกเสียก่อน เมื่อนั้นพระศีอริยเจ้าก็จะสามารถเทศให้แก่ท่านเพียงข้อสันส้นๆท่านก็จะได้รู้มาผลเช่นเดียวกับท่านพาหิยะเมื่อทารุจริยะจงถือปฏิปัานั้นไว้สําหรับวันนี้ก็จะได้กล่าวถึงเทวตานุสติกรมฐานคําว่าเทวตานุสติแปลว่านึกถึงความดีของเทวดา ตอนนี้เราก็มาต้องนั่งพิจารณากันว่าเทวดานี่มีดีอะไรที่เราเจะต้องไปนึกถึงท่านคำว่าเทวดานี่แปลว่าประเสริฐที่นั่นเทวดามีความดีหลายอย่างอย่างมีกายเป็นทิพย์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ป่วยเวลาจะจะทำกิจการงานใดๆก็ไม่มีสุขสิ่งทุกอย่างสำเร็จเดิมนาจของบุญ จะไปไหนก็ไม่ต้องใช้ภานะร่างกายไม่สุดโทมนี่เป็นความดีอันหนึง่งแต่ความดีส่วนนี้เป็นผลความดีที่เป็นเหตุที่ทําคนให้เป็นเทวดานั้นมีสองอย่างที่เรียกกันว่าเทวธรรมเทวธรรมแปลว่าธรรมที่ทําบุคคลให้เป็นเทวดา <c oughs> ก็คือหนึ่งฮิริความระอายแก่ใจสองโอตปะความเกรงกลัว คุณธรรมสองอย่างนี้ทําคนให้เป็นเทวดาได้แต่การอธิบายวันนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพึงทราบว่าเราพูดกันในฐานะนักปฏิบัติไม่ใช่พูดกันในฐานะนักปริยัติคือเรียนหนังสือนักปฏิบัติกับนักปริยัติเราศึกษากันคนละทาง นักปริยัตหาความรู้รอบๆนักปฏิบัติหาความรู้เพื่อบรรลุมรรคผลเจนั้นวันนี้สําหรับเทวตานุสติกรมฐานก็ยัขอแนะนําบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านในแนวทางแห่งการปฏิบัติเทวตานุสติกรมฐานนั้นมีธรรมสองอย่างคือทิริความอายโอตปะความกลัว อันดับแรกตอนต้นเราควรจะกลัวอะไรเราควรจะอายอะไรขอให้บรรดาท่านพุทธบริสัททัานหลายลองคิดว่าการที่เราจะเกิดมาเป็นคนเนี่ยเราเกิดได้ด้วยอะไรที่จะมีทรัพย์สินใช้สอยู่บ้างเราเราทำอะไรมาแล้วการที่เราจะมีปัญญาเนี่ยเราทำอะไรมาเวลานี้เราทำอย่างนั้นบ้างหรือเปล่า การที่จะเกิดมาเป็นคนได้โดยย่อครือว่าหนึ่งเราเคยเป็นผู้มีศีลห้าบริสุทธิ์มาแล้วสำหรับครวาตสำหรับเนงเคยมีศีลบริสุทธิ์มาแล้วสำหรับพระเคยมีศีลสอง้ยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์มาแล้วหนึ่งหนึ่งศีล <c oughs> เป็นปัจจัยให้เราเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นมนุษย์มีร่างกายครบอาการสามสิบสองเหมือนมนุษย์ธรรมดาเขา ี่เราจะเป็นมนุษย์ได้เพราะศีลเราจะมีทรัพสมบัติเป็นเครื่องใช้สอยบ้างตามสมควรก็เพราะสายทานการบริจาคก,การให้ทานการถวายทานแกประสง์การให้ทานแกบุคคลที่มีความเดือดร้อนการให้ทานแกสัตว์เลี้ยงชนันเป็นปัจจัยให้เรามีทรัพย์สมบัติ นี่เราจะมีปัญญารู้จักความดีความชั่วได้ก็เพราะอาศัยการอบรมธรรมมาข้อน,นี้เป็นของไม่ยากคนที่เคยมีศีลต้องเคยได้รับการอดรบรมธรรมมาก่อนแน่นอนไม่เช่นนั้นจะมีศีลไม่ได้ <c oughs> นี่เป็นอันว่าทุนใหญ่เดิมของเราที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์มีทรัพย์ศีลมีปัญญา ก็อาศัยคุณธรรมทั้งสองประการสามประการตอนที่กล่าวมาค <c oughs> ือว่าหนึ่งเคยให้ทานจึงมีทรัพย์สินสองเคยมีศีลบริสุทธิ์จึงเกิดมาเป็นคนสามเคยอบรมธรรมมาแล้วจึงมีปัญญาตอนนี้ไปเราก็นั่งไข้คร,รวนจริยาของเรา ว่าคุณธรรมที่ทําให้เรามาเป็นมนุษย์มีทรัพย์สินมีปัญญาเวลานี้มันครบถ้วนหรือเปล่าถ้าหากว่าเรามีไม่ครบถ้วนเราก็ควรจะอายอายใครอายตัวของเราเอง <c oughs> ว่าเราพยายามทําความดีมาเกิดเป็นมนุษย์ได้แต่ว่าเราทําลายความดีเดิมคือมีศิลไม่บริสุทธิ์เราก็ต้องตกนรก เกิดเป็นเปรตเป็นสุรกายสติฉานใหม่กว่าจะมาเป็นมนุษย์ได้ก่อนนานเป็นการขาดทุนเรามีทรัพย์สินได้เพื่อการให้ทานถ้าเราขาดทานบารมีเกิดชาติหน้าเป็นคนจนเราก็ขาดทุนเรามีปัญญาเพื่อการอบรมธรรมแต่เวลานี้เราไม่สนใจในธรรมเกิดไปชาติหน้าเป็นคนโง่เราก็ขาดทุน อันดับแรกในตอนต้นเขาบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนอายตรงนี้สันหน่อยหนึ่งดีไหมอายด้วยแล้วก็กลัวด้วยอายคิดว่านี่เราไม่สามารถจะสร้างความดีเท่าความดีเดิมเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราก็ยังไม่สามารถจะสร้างสภาวะเป็นมนุษย์คงเดิมได้เดิมน่าการทําลายสินห้าประการข้อใดข้อหนึ่งเพียงข้อเดียวเท่านั้น ทำลายลงนรกได้สบายน่าจากนารกกว่าจะมาเป็นเปรตชั่วจะเป็นอสุรกายกว่าเป็นสัตว์ฉันนี่กว่าจะมาเกิดเป็นคนมันนานนักข้อน,นี้นอกจากอายแล้ว่าคนกลัวจะกลัวด้วหแือไม่กน่ากลัวนะควรจะกลัวก็เกิดมาทั้งทีกลับตั้งต้นใหม่นะี่มันสวยเต็มทีไม่ใช่ของดีของเด่นมันเป็นของเลว นี่ในเมื่อเราอายความเราอายแล้วเรากลัวประเภทนี้แล้วเราก็ควรจะทํำยังไงควรจะส่งเสริมความดีเดิมให้มากยิ่งขึ้นไปเวลานี้เราเกิดเป็นมนุษย์แล้วถ้าตายจากเป็นมนุษย์ไปเกิดในอบายภูมิขาดทุนหนักถ้าตายจากมนุษย์มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังช่อว่าขาดทุนเพราะการลงทุนไม่มีกาไร ทางที่ดีเราก็ควรตายจะมนุษย์อย่างเลวที่สุดเราก็ควรจะเป็นเทวดานี่เราจะเป็นเทวดาได้ยังไงการให้ทานเราก็เป็นเทวดาได้ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวาว่าทานนางสักโสทานนางทานเป็นบันไดให้เกิดบนสวรรค์นี่การที่จะรักษาศีลเราก็เป็นเทวดาได้ที่พระพุทธเจ้ากล่าวาว่าศีเลนะสุขติยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้เกิดบนสวรรค์ศีเลนะโภกสมทาถ้าเรามาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็มีพวกสมบัติมากสีเลนะนิพุติงยันติศีลเป็นปัจจัยเข้าพนิพาณได้โดยง่ายมีทางกจับศีลสามรดยการนีของบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายจงทรงตัวให้มันอย่าให้ขาดทุน แต่ส่วนที่มันขาดมันแล้วให้แล้วกันไปถือว่านั่นเป็นผลกําไรของความชั่วไม่ใช่ผลกําไรของความดีเป็นกําไรของความชั่วที่มันจะมัดตัวเราไปอบายภูมิแต่ถ้าว่าเราจะยอมไม่ได้เวลานี้เราทราบแล้วว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรปิมศาสนาสอนทางหนีให้เราไว้ นั่นก็คืออบรมใจในด้านสมถกรรมาฐานวิปสนา,ากรรมาฐานสมถกรรมาฐานเป็นอิบายสงบใจมีตั้งหลายมีทั้งสี่สบแบบแบบใดแบบหนึ่งก็ได้เราชอบใจแบบไหนทําแบบนั้นวันนี้ว่ากันเรื่องเรื่องเทวาตานุสติกรรมาฐานก็แบบของเทวาตานุสติกรรมาฐานเป็นเครื่องไวจจาใจว่าเราเป็นคนขี้อาย อายความชั่วทุกอย่างถ้าเราให้ทานการสรงเคราะห์ไม่ได้เราก็อายนรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่ได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทำใจของเราให้ทรงธรรมได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทำสมาธิให้ทรงตัวได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทำหิปัสนาญานให้ทรงตัวได้เราก็อายถ้าเรากลายเป็นคนโลภ เราก็อายโลกถ้าเป็นคนมักโกรธเราก็อายโกรธถ้าเราเป็นคนหลงก็อายหลงหลงตรงไหนและหลงตรงรูปแล้วฟังเรื่องทันทาจจท่านทารุจริยะมาแล้วแล้วก็เรื่องนี้เป็นบทัฐ,ฐานว่าองค์สมเด็จพระพิตรมารสมเด็ว่าเมื่อเห็นรูปก,ก็เป็นเพียงสักแต่ว่าเห็นอย่าสนใจ ระรูปมันมีสภาพไม่เที่ยงรูปมีสภาพเป็นทุกข์รูปมีสภาพสลายตัวไปในทสุดเจอรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถกุก็ไม่มีอะไรจริังยั่งยืนคนเกิดก่อนเราตายไปไม่รู้เท่าไรญาติของเราถ้าจะเสืบอสาวเราเรื่องไปมีมากมายเหลือเกินถอยหลังลงไปแต่ว่าที่เรารู้จักนั้นน้อยกว่าคนที่เราไม่รู้จักเพราะท่านตายไปนานแล้วเราจะไปสนใจอะไรกับรูป ใน,ในเมื่อเรามาศึกษาข้อนี้แล้วเพื่อความแน่นอนของจิตเราเกิดมาเป็นมนุษย์พรพระพุทธศาสนาถ้าเราจะเกิดเป็นเทวันดาแล้วก็ต้องกลับมาเกิดในเป็นคนแล้วก,กลับไปเกิดเป็นนรกแปลมหน้าของวัตตะสงสัยก็ไม่เป็นการสมควรควรจะป้องกันอบายภูมิเส้นเลยนั่นก็คือว่า เราหาทางอายพระพุทธเจ้ากล่าวว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปใน่ามกลางต้องตายไปในที่สุดเราก็มาคิดตั้งตอนนี้ว่าชีวิตตินสีของเรานี้จะตายเมื่อไรก็ได้เช่นพระธารุจริจริติยะ เพ่งกล่าวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า,ก,ากัมบรรดาพระทั้งหลายว่าช่วงเ,เวลาบินาบายขององค์สมเด็จพระจอมไตรใจผมรออยู่นี่ผมรอไม่ได้ผมต้องตั้งใจจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรประมาสัสดาหให้ได้เพราะว่าผมไม่มั่นใจในชีวิตของผม แล้วก็ไม่มั่นใจในชีวิตของพระติจ้าว่าในช่วงระยะเวลาไม่กี่นาทีนี้ต่างคนต่างอาจจะตายคนใดเราก็จงคิดถึงตัวเราเช่นเดียวกันว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายจะตายเมื่อไรก็ได้ได้ก่อนจะตายเราก็ต้องแบกความดีบรรจุความดีไว้ให้เต็มอย่างน้อยที่สุดเราจะป้องกันอาวัยภูมิให้ได้ อันดับแรกก็มาพิจรารณาถึงพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรนี่พระพุทธเจา้าสอนให้เรารักษาศีลให้บริสุทธิ์ว่าศีลที่พระพุทธเจ้าสอนนี่ดีหรือชั่วกว็านั่งคิดเฉพาะเคราะวัดพระเนนว่าตามสิ่งของตนเพื่อการทำร้ายสิ่งกันละกันดีไหมเราฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเรา เราตีเขาเขาก็ตีเรามันไม่ดีแล้วก็เลิกคิดในการที่จะวิฆ่าเค็งฆ่าคนและวิฆ่าเค็งฆ่าสัตว์ชีวิตของใครใครก็รักนอกจากจะคิดจะไม่คิดในฆ่าววิฆ่าเค็งฆ่าแล้วจิตก็น,น้อมไปในความเมตตาปราณีศีลจะทรงตัวได้เพราะอาศัยพรหมีหารสี่ไปจำใจคือหนึ่งมีความรักสิงกันและกันเป็นปกติ สองสงสารสิ่งกะละกันเป็นปกติสามไม่ฉาดิสยาสิ่งกะละกันมีเพื่อนได้ดีพอยินดีด้วยสี่เวกขาเมื่อกรรมใหญ่เข้ามาถึงเพื่อนหรือถึงตัวเราอารมณ์จิตไม่หวั่นไหวยอมรับนับถือกฎของกรรมทำใจให้เป็นสุขถือว่าเกิดมาในโลกมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าจิตเราสามารถทรงพรมีหารศีได้แล้วสิลทุติขาบทรับรองว่าไม่บกพร่องเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ฉะนั้นการที่รักษาสีลให้บริสุทธิ์ไม่ต้องไปนั่งไล่สิขาบทนั่งจับอยู่เฉพาะที่พรม,พรมีพรมีหารสีเท่านั้นคนถ้าเรารักกันเราสงสารกันแล้วก็ฆ่ากันไม่ได้ทำร้ายชีวิตกันไม่ได้ รักทรัพย์รักสิกสนขโมยของขไม่ได้ยื้อแย่งความรักไม่ได้โกหกไม่ได้ไม่ดื่มสุรามีไรเพราะรักของสายคนที่อยู่ที่บ้านท่านจะเห็นว่าพระมีอาหารสี่เป็นอาหารสําคัญสําหรับศินเป็นตัวเรียงศินให้บริสุทธิ์ในเมื่อบรรดาท่านพุทธบริสตังหลายปรารบความตายเป็นปกติมีความคิดอยู่เสมอว่าชีวิตของเราจะตายเมื่อไรก็ได้ ไม่ประมาทในชีวิตคิดไว้เสมอว่าเวลาเช้ากินข้าวเช้าแล้วอาจจะไม่ได้กินข้าวกลางวันมันจะตายซะก่อนก็ได้กินข้าวกลางวันแล้วอาจจะไม่กินข้าวกลางคืนมันอาจจะตายก่อนก็ได้ไม่กินข้าวตอนเย็นนะกินข้าวกตอนเย็นแล้วอาจจะไม่ถึงกับหลับไปในเวลากลางคืนอาจจะตายก่อนก็ได้ดูท่านธารุจริยะ ฟังเทเจองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอเดี๋ยวเดียวท่านก็ตายนิพพานเพราะท่านเป็นอรหันต์ฟังแล้วไม่ทันจะจบเพียงแค่ว่าท่านกล่าวว่าเธอเห็นรูปแล้วจนอย่าสนใจในรูปเท่านี้ท่านได้มันรู้อรหัตผลพร้อมไปด้วยปฏิสมิทาย,ยานพระพุทธเจา้าทรงรับรองเพราะเมื่อกี้เวลามันหมดแต่ตอนท้ายก็ไม่มีอะไรทรงรับรองตอนนี้เท่านั้น เว้นนั้นว่าเราก็ต้องกําหนดจิตยอย่างนั้นว่าเราจะแน่หรือว่าเราจะโย่ไปกี่วันเมื่อเราไม่แน่ใจก็สร้างความดีเข้าไว้ยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดิ์สนดาคือนับถือพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมนับถืพอ,บพพอพระอริยสงฆ์สําหรับพระสงฆ์เนี่ยแต่มาจํากัดลงไปเฉพาะพระอริยสงฆ์ เพราะว่าท่านที่ยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจา้าในไม่แน่นักบางทีท่าข้างนอกดีข้างในเสียถมถีไปใช้ปัญญาพิจารณาว่าพระพุทธเจ้าคนดีพระธรรมคนดีพระอริยสงฆ์คนดีควรเคารพนับถือไหมแต่เมื่คอควรเคารพนับถือก็ยึดท่านท่านทั้งสามรายการเป็นสารณาคมคือเป็นที่พึ่งเอาจิตจับ ในบุพเทคุณวาธรรมคุณบระสงฆ์คุณจะภาวนาว่าพุทธโธธรรมโมสังโฆก็ได้หรือว่าพุทธโธคําเดียวก็ได้อย่างเดียวไม่ต้องธรรมโมสังโฆว่าพุทธโธแล้วก็ถึงธรรมโมสังโฆเองให้เกิดเกิจจาอยู่ในจิตสันดานเป็นปกติอย่างนี้ชื่อว่าท่านมีความเคารพในไตรสรนาคมตั้งสามรายการครบถ้วน เมื่อมีความเคารพในพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าเรา,าส่งแนะนาว่าจงรักษาศีลให้บริสุทธิ์เราก็ตัดสินใจว่าเราจะยอมตัวตายดีกว่าสิงขาดยังไงยังไงเราไม่ยอมให้สิงขาดแน่นอนเป็นนันว่าเราก็ส่งศีลบริสุทธิ์ถ้าทรงศีลบริสุทธิ์เพียงเท่านี้เป็นนันว่าคุณธรรมดังสามรายการคือหน,นึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ สอครอบในประพุทธประธรรมประสงค์สามมีศินหบริสุทธิ์สำหรับครวาตดในต้องศินสิบพระต้องศินสองรี่สิบเพียงเท่านี้องค์สมเด็จไปรินาสีบริรมศาสานดาสมมาสมุทิเจ้ากล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นประสูดาบันเพียงเท่านี้เราจะทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้เราก็คนอายตัวเอง ว่าก่อนจะเกิดมาเป็นคนเราเคยมีศีลบริสุทธิ์ก่อนจะเกิดมาเป็นคนเราเคยมีทางการบริจาคก,ก่อนจะเกิดมาเป็นคนจิตใจเราเคยอบรมธรรมยึดถือธรรมแล้วจะมาเกิดเป็นมนุษย์ถ้าคุณธรรมเพียงสามระการเท่านี้ทำไมได้เราก็ชี้ว่าเป็นคนที่น่าอายและน่ากลัวที่สุด อายความดีเดิมของเราก่อนเกิดแล้วก็กลัวอบายภูมิที่จะต้องลงแน่นอนท่านี้การกระทำจิตอย่างนี้เพื่อความดีตามที่องค์สมเด็จเปะชินวรบรมัาสันดาทรงตรัสว่าแค่ประโสดาวันยังไม่พ้นจากวัตาสงสารคึงก็ต้องเกิดเป็นทวนากับคนลุพรมสลับกันไป เพื่อหวังแต่กำลังใจให้เข้าถึงสุดของความที่สุดของความสุขคือพระนิพานก็จับอาวาธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระวิชิตามานที่เทกับท่านทารุจริจิริยะเรือ่องพาหิยะว่าเธอเห็นรูปแล้วจงอย่าสนใจในรูปเพียงสักแต่ว่าเห็นแปลว่าจงอย่าสนใจนี่หมายความมาขึ้นชื่อว่ารูปของเราก็ดี รูปของบุคคลอื่นคนดีเราไม่สนใจทั้งหมดเพราะว่าอะไรเพราะรูปเป็นนิจังหาความเที่ยงไม่ได้รูปเป็นทุกขังมีแต่ความทุกข์รูปเป็นนัตตาจะต้องสลายพังไปเราไม่สามารถจะทรงอยู่กับมันได้ตลอดกาลตลอดสมัยไม่ว่ารูปเรารู้รูปใครเต็มไปด้ความโศกปรกโศโครกไม่น่ารักไม่น่าประคับประคอง สิ่งท่้งหลายเหล่านี้เราควรจะพิจารณาเกิดเห็นได้ไง่ายเพราะเันของไม่ยากแล้วก็ปฏิบัติตามพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าในมหาปฏิปฐานนสูตรซึ่งทุกตอนของมหาปฏิปทานนสูตรที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าทรงตรัสว่าเธอเห็นรูปกายแล้วจงนึกว่ามีความรู้สึกว่าเป็นเพียงสักแต่ว่าเห็นไม่สนใจ แล้วเธอจงไม่สนใจในกายกายกายนายในคือกายของเราเองด้วยเธอจงไม่สนใจในกายภายนอกคือกายของบุคคลอื่นด้วยและก็ไม่สนใจในิสทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วยคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นอนิจจังไม่เที่ยงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นทุกขังเป็นทุกสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เมื่อชีวิตสิ้นตักสายลงไปเมื่อไรเราต้องออกไปจากร่างเราคือจิตฉะนั้นสมบัติของโลกสิ่งในสิ่งที่มีชีวิตละไม่มีชีวิตไม่มีความหมายสําหรับเราขึ้นชื่อว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารจะไม่มีสําหรับเรามนุษย์โลกคนดีเทมโลกฟหมโลกคนดีเทมโลกก็ด,กกดีเราไม่ต้องการสิ่งที่เราต้องการก็คือพระนิพพาน อาราบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านวันนี้เรื่องเทวตานุสติกรรมฐานมองดูเวลาก็หมดแล้วก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้